แล้วเราตีคีปข้ามมาปึ๊บ ยังไง อ้าว โดนจับลาก โอ้โห ไม่ทัน เอาไอ้นี่แหละ เอาไอ้ carry นี่แหละ กูชาร์จ แล้วตี โอ้โห ไม่โดน ขอตีหน่อย ขอตีหน่อย เอามีหน้ามาก่อนครับ ช็อตนี้แล้วไปไหน ไปไหน สไลด์อือตีอาหาย ตันหนึ่งที ตัน มาดิ มาดิ เดี๋ยวรอดัก อ้าว หยาน แล้วกูตีหนึ่งที ตีหนึ่งที อันตี ตี ตี แล้วก็ดัน แล้วก็ทุบ อืม เมื่อกี้เขาโดนผีเสื้อด้วยนะ ร้านเติมเกมราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัย ไว้ใจได้ ต้องที่นี่เลย Stella Gold Plus พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พี ยู บี จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมาย ไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้มาเล่น Wiro ในตำแหน่ง carry ทุกคนฟังไม่ผิดนะครับ เห็นป่ะเจอสลิมเนี่ย แล้วก็กดมันไปดิ กดไปดิ ตานี้เล่นเป็นผีเสื้อนะทุกคน <laughs> มาดูกันนะครับว่าจะรอดไหมนะ Wiro กับ carry ของเขา <laughs> โอ้ยโดนตันว่ะมาสวนไปดีหนึ่งที ต่อต่อไปทุกคน ต่อต่อไปครับ มันตีไกล พุ่งเข้าไปดีก็ตี ตี โอ้โห มันตันเราจังหวะที่เรา stun มันนะครับ ซึ่ง เอ่อ มันโดน stun <laughs> หมายถึงเราอ่ะโดน stun มัน แต่ว่ามันไม่โดน stun เราเมื่อกี้ เอาอ่ะ แล้วเพื่อน เพื่อนถอยมาก่อนไหมเพื่อน โอ้โห โดดหลบด้วย ของจริง อ้าว แล้วพุ่งเข้าไป จังหวะนี้ตี ตี แล้วก็ตีหนึ่งที อ้าว ไม่ได้คิว <laughs> โดน execute นะครับ โอเค เพื่อนมาเล่นด้านบนก่อน ก็สวยอย่างเงี้ยแหละ นะครับ ดันไปก่อนเลย ตึ๊บ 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 ตี สวยมากเพื่อน ตีนกครับ ตึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย กระตุกนิดนึง แล้วตานี้โลมฝั่งตรงข้ามไปไหนมา <laughs> ไม่รู้ไปไหนมานะครับ มาช้าไปหน่อย เออ ที่เราเอาไม่เอาแบบ Holy Summoner มาก็เพราะมันมีมีหน้านะฮะ เฮ้ย อะไรของเขา ลากมาแล้วก็ตัน แล้วก็ตี ตี โอ้โห เพื่อน เพื่อนมึงไม่มา อื้อหือ เมื่อกี้ เมื่อกี้ขาดนิดเดียว เออ ตายอยู่ ตายอยู่ ลากมาให้ถึงที่ เอาละทุกคน สวยๆ ข้างเราฆ่าได้เยอะกว่านะฮะ สามหนึ่ง ถือว่าสวยอยู่เพื่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เรายังไม่สี่เลยอะ แล้วฟอร์เรนป่า ตานี้ยังไง ใช่ปะวะ ฟอร์เรนป่าปะ ทีมเรา น่าใช่นะครับ เฮ้ย นาคอส อะไร นาคอส ตีหนึ่งที งาตีผีเสื้อ ตีผีเสื้อแล้วก็ต่อต่อไปครับ ต้นเกมผีเสื้อแรงจะตาย อ่า มาดิ โลมเราก็แบบไปเจ็บมาอีกแล้ว เสีย เสียมังกรไหมเนี่ย โอเคครับ ยังไง เนียนๆก่อน เนียนๆก่อน อ่า มาดูกัน Wiro carry นะฮะ ใคร ใครแบบว่าหยิบตัวไหนมายืนเลน carry ก็เรียกว่า carry หมดอ่ะ <laughs> ได้ป่ะทุกคนแบบเนี้ย จริงๆมันคือเลนมังกรนะครับ ได้เงินเยอะนะ เลนเนี้ย เฮ้ย แล้วเพื่อนเราเสียมังกรจริงด้วย เพราะว่าฟอร์เรนลงล่างนะครับ สู้ไม่ได้อยู่แล้วเพื่อนถอยมาเร็ว ถอยมาเร็ว โอ้โห น่าจะเสร็จว่ะ ไอ้โลม โอเค โลมแตก แล้วยังไง เมดเราแตกต่อปะน่ะ วิ่งไปรับก่อน โอเค ยังอยู่ครับ แล้วเราตีคลิปข้ามมา ฮึบ ยังไง อ้าว โดนจับ ลาก โอ้โห ไม่ทัน เอาไอ้นี่แหละ เอาไอ้ carry นี่แหละ กูชาร์จ แล้ว ulti โอ้โห ไม่โดน ขอตีหน่อย ขอตีหน่อย เอามีหน้ามาก่อนครับ ช็อตนี้ แล้วไปไหน ไปไหน สไลด์ อือตี อาหาย ตันหนึ่งที ตัน มาดิ มาดิ กลัวอยู่นะ นาคอส นาคอสไม่กล้าก้าวสุดนะครับ ไม่กล้าเข้าเราสุดเฉย ยังไงวาบีปะวะ อ๋อ นาคอสไปนู้นละ ทุกคน งั้นก็ดันต่อ ดันต่อแบบชิวๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ตี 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 อ่า ขอตัดป้อม แล้วก็เก็บ เฮ้ย ไม่ได้ว่ะทุกคน จะไปเก็บเลือดหลังป้อม มีหน้ามันมา โอเค เราน่าจะต้องวาร์ป เดี๋ยวโดนมันเกี่ยวแล้วจะตายคาป้อมนะครับ Wiro คือถ้าเกิด passive มันทำงานก็คือตายแล้วเกิดอีกชีวิตหนึ่งใช่ไหม จังหวะที่ตายชีวิตแรกอ่ะ ถ้าเกิดอยู่ในป้อมฝั่งตรงข้ามนะ โอกาสรอดน้อยมากนะครับ ยกเว้นมีคนมาเหยียบให้ ซึ่งก็ยากอ่ะ คนไม่ค่อยมาเหยียบกันนะ <laughs> โอเค ไปต่อ มา ขอตี เอาเฮ้ยเพื่อนเราเปิด แล้วเพื่อนเราเปิด แล้วเพื่อนเราชิ่งไปที่ carry ยังไง แล้วเรา ยังไง พุ่งเข้าไปขอตีแล้วก็ชาร์จ ulti แล้วก็ตุ้มขอตีหนึ่งทีเดินออก โอ้โห นี่ไง แบบที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น โอ้โห บ้าเอ้ยหมีหน้ามันเกี่ยวเราเข้าไปนะฮะ ตอนแรกเราจะเดินออกมาได้อยู่แล้ว เสียดายว่ะ ได้ป้อมเลยปะเนี่ย ป้อมบนนะฮะ แล้วมูลาดชนะเลนปะทุกคน อ้าว สับแล้ว <laughs> มูลาดสับเลยวะ กดเพลิน กดเพลิน อ้าว โดนหยาน โดนหยานลำ โดนหยานลำ โอเค ได้อยู่ เข้ากลางเลยครับ เดี๋ยวออกไอเทมปกติเลยนะครับ ตอนนี้แต่ว่าเราเปลี่ยนแค่พลังแฝง อย่างอื่นเหมือนเดิมนะทุกคน นะครับ เพราะว่ามันมีมีหน้าไง ก็ไม่อยากเอาโพลีซัมมอนเนอร์มา แล้วตี ตี แล้วก็ลากมาแล้วก็ตี อ่า <laughs> โดนจับก็ตาย แล้วเพื่อนเราโดนลุมยำยับเลย เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายมันไหลมาทางนี้ว่ะ หลบหอกนะฮะ หลบหอกก่อน แล้วก็วิ่งดิครับ จ้อม จ้ำ จ้ำ มูลาดช่วยด้วย โอเค มันยังไม่ตามนะฮะ มันยังไม่ตามอยู่ ยังไง ปึ๊บ กันกลางก่อน เรามี flicker นะทุกคนเดี๋ยวเราอาจจะดันมันเข้าป้อมนะครับดูจังหวะก่อน เอาเป็น carry แล้วกัน เพราะเป็นมีหน้ามันยากอะทุกคนมันอาจจะมีล้างได้นะครับ เฮ้ยเนียนเนียนมีคนจะเนียนบนแล้วมีคนจะเนียนบนไง ปึ๊บเก็บ stack รอครับเล่น Wiro เดินเดินอยู่ก็เก็บ stack รอไปด้วยนะเอาเอาช็อตนี้กูดันแล้วก็ตันแล้วก็ตีแล้วก็ตีตีตีโอ้โหตายปะน่ะโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคนเพื่อนอย่าตามเพื่อน โอ้โหเพื่อนตามเพื่อนมี execute ได้ปะน่ะ ว่าตายเอง ตายเองเปล่า นั่นไม่ได้ฆ่าด้วยนะฮะเมื่อกี้สลิมไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ้าวสลิมแตก สลิมไปโดนเพื่อนเราแทนเออ ลงล่างเลยครับทุกคนข้างล่างดันฟรีนะครับมูลาดไปกลาง โอเคเราได้ป้อมกลาง แล้วก็ต้องไปกันล่างนะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดเป็น Holy Summoner มีโอกาสได้ฆ่าอยู่นะ ตี ตี ฮึบ เอาละ ขอป้อมล่าง เราขอป้อมล่างขอกันแบบตรงๆแบบนี้แหละ ตึบตึบ ตุ้ม อ่า ฮึบ ฮึบ มีคนมาละ เราสู้หยานได้นะฮะอุ้ยเฮ้ยแต่มันสองไปก่อนละกูไปก่อนแล้วเพื่อนหนีหนีโอเคมันไม่ไล่เมื่อกี้เกิดหยานใส่สุดเราเราตายแน่นอนบอกเลยมันสามตัวทุกคนยังไงก็ไม่รอดนะฮะ อ่า ยังโชคยังโชคดีนะมันไม่ไล่ เขาอาจจะกลัวๆเรานิดนึง ตึบ ตึบ มาครับ Wiro carry ตานี้สกอร์สามหนึ่งห้าแล้วนะ ถือว่าตอบโจทย์อยู่ยังยังไงยังไงยานยังไงหนึ่งหนึ่งป่ะหนึ่งหนึ่งป่ะตีติดผีเสื้อนะครับแล้วเขาไม่กล้าสู้เลยเขาหนีเลยจำอ้าวไปอย่างเดียว ไม่เป็นไรครับ มาเดี๋ยวรอดักอ้าวหยานแล้วกูตีหนึ่งทีตีหนึ่งทีอันตีตีตีแล้วก็ดันแล้วก็ทุบอืมเมื่อกี้เขาโดนผีเสื้อด้วยนะทุกคน เอาว่ะพอพอเห็นภาพ combo ยังบางคนแบบมาดูตั้งนานนะครับยังจับจุด combo ไม่ถูกนะนี่ลงไปตั้งหลายคลิปนะครับลองดูทุกคลิปอะบอกเลยว่ายังไงก็เล่นเป็นนะครับตัวเนี้ย เล่นง่ายจะตายใช่ไหม ขอบูขอบูขอบูตัดบูนาคอส นาคอสไม่เอานะครับนาคอสไปเล่นบนเราก็ขอบูก่อนฮึบโอเคดันล่างได้ป่ะหน้า ดันล่างได้ป่ะหน้า ปึ๊บตีตี แล้วหยาดมันเกิดว่ะทุกคน ขอต่อสักทีหนึ่งปึ๊บโอเคถอยมาก่อนอะไรอะไรหยานอะไรกูทุบนะกูทุบนะมาดิแล้วตีป้อมแล้วกูตีป้อมตีป้อมตีป้อมอุ้ยแตกอ่ะเรียบร้อย ไม่กันเฮ้ยแล้วมีหน้าเดี๋ยวมันเกี่ยวกูตีกูตีละตีละใส่สุดตีป้อมก่อนแล้วก็ หึงลากมาไม่โดนขอตีหน่อยขอตีหน่อยเฮ้ยจบเลยปะเนี่ยเพื่อน เพื่อน อ้าวอ้าวไอ้สองตัวนั้น นาคอสมาแล้วนาคอสมาทุกคนชิบหายตายหมดแล้วยังไงมูลาด มูลาด ถอยมาก่อนไหม เพื่อนถอยมาก่อนเพื่อนเราตายไปต้องสองตัว ตึบตึบ ตึบตีเลสครับแล้วก็เดี๋ยวออกดาบแดงเลย โอเค ว้าวกลับบ้านกันก่อนปะ เพื่อนๆทุกคนว่าเราจะเม็ดส้มไหมทุกคนปัจจุบันคือ อีกนิดนึงจะเม็ดเขียวแล้วนะฮะแล้วก็เพิ่มอีกหน่อยนึง น่าจะฟ้าได้นะครับ จากที่ดูก็ถ้าเกิดไปเล่น ซี โอ วี บ่อยๆอ่ะเล่น ซี โอ วี บ่อยๆก็น่าจะขึ้นเยอะอยู่ แต่ปัญหาคือปกติเราไม่ค่อยได้เล่นเวลาที่มันเปิด ซี โอ วี ไงทุกคน <laughs> อันนี้คือตั้งใจมาเล่นเลยนะปกติเล่นคือหลังเที่ยงคืนหมดเลย <laughs> โอเคไปครับตีต่อตานี้น่าจะจบเร็วได้นะทุกคนเพราะว่าเกมนำค่อนข้างขาดนะครับเนี่ยได้ป้อมในต้องเยอะแล้วอะแล้วเรามาแล้วไงลิเลียนหน้าเลือดน้อยครับจังหวะนี้มีฟิกตีเป็นไงตีแล้วก็ดันไปก่อนโอเค จบปะเนี่ยนาคอสนาคอสไม่มาช่วยเพื่อนกันหรอนาคอสตัดตัดคีปนะครับลิเลียน่าตายไปหนึ่งยังไงมีหน้าไอ้เพิกหน้าหน้านี้สงสัยจะต้องโดนตันไปหนึ่งทีแล้วเอาป่ะเอาเลยเอามันเลยใส่สุดขอตันอีกหนึ่งทีเรียบร้อยได้มาหนึ่งตัวนะฮะแล้วก็ยังไงหยานมาปุ๊บอันติโอ้โหหลบไปได้ตายอยู่ดีนะครับ <laughs> จบ บอกเลยจบเกม ปื๊บขอตีก่อนขอตีเฮ้ยเพื่อนอือนึกว่าจะตายป้อม อ่าตานี้ก็ชนะอีกแล้วนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะ เพื่อนๆก็ลองบอกกันหน่อยนะครับว่าเอ่ออีกกี่วันจะเม็ดส้ม <laughs> เล่นอย่างเงี้ย ไหนมาดูกันหน่อย เอ่อสกอร์ตานี้ก็ ไม่ได้ เอ็ม วี พี ว่ะทุกคนแต่ได้เหรียญทองแท้งมาเฉยเลย อ๋อมูลาดนะครับ เอ็ม วี พี ไป ตานี้ ดูสกอร์นะฮะหก หนึ่ง สิบ ทำ damage ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายรับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด